ครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัด บ้านโนนเนาะครับ มาติดตามเบิ่งแนวทางกับครูบาวัดบ้านโนนเลขติดเพิ่นบ่ค่อยพลาดเนาะครับเนาะ เป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับ ประจำงวด1 สิงหา 2565เนาะครับ ผมเอาเป็นว่าเขาไปฟังนำกันเลยเนาะครับ ผม
ไทยนมัสการนี่ผู้เอา เจ๋งๆลูก
คัดเอาเลยสองคู่เอาเนาะ
เนาะเอาเน้นๆให้เอาเน้นๆนี่เพิ่นโลดมันมือสุดท้ายแล้วสรุปแล้วมื้อนี้ก็วันที่
พอ คลิปเต็มก็เอาให้ไปแล้ว
มื้อนี้ วันที่31เนาะค่ะเนาะ31 มื้ออื่นวันที่ 1 กรกฎาคมเลขสิออกแล้วเด้เนี่ย
31 มือหวยออก
หนึ่งหยังก็
1 สิงห
1 สิงหา
1 สิงหา
า
เออบ่ผิดนะฮะ1สิงหา ต้องเอาหลายตัวเด้อปูเอาหน่อยๆคู่เน้นๆให้ FC เพิ่นเบิ่งโค้งสุดท้ายก่อน
มันก็เลขตัวเก่าคือเก่าเขาละ
ค่ะ มาตามเลขครูบาบ้านโนนเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้เดือดสกาวแปลงไล่ล่าวาสนาน้ำโชคสายฟ้า
แต่ว่า ถูกครับ
พารวย ได้เดินทางมาจากนะ
เลขติดเอาคือเก่าหรือเขียนจับคู่หรือ เขียนจับคู่เลยเนาะ
ค่ะ
จับคู่ให้รถปู
จับคู่รถปู
โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะครูบาวัดบ้านโนนครับผม
เอาเลขวิ่ง วิ่งเด่นๆแล้วก็จับคู่ ค่ะ นี่ตัวมันได้ถือเห็นแล้วนะ เลขวิ่งเด่นๆเลยวิ่งเด่นๆเลยแค่นั้นแหละนะฮะ
ตัวชัดเจนเนี่ย
ก็ เนาะ โอ้ยนี่ล่ะเอาเก็บเลย
รอห้า
เอาสองคู่เน้นๆเนาะครับเนาะ
สองโตเลขครูบาบ้านนนต้องหลายโตเลยนะครับท่านผู้ชมงบหน่อย
ครูบาบ้านโนน โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
เมื่อสำหรับตัวเลขปูนี่บอกเลยว่าได้ยันนี่
พลาดยากเนาะ
ไม่มีพลาดเลยนะ
ปีหนึ่งพลาดเที่ยหนึ่ง
วาสนานะฮะ นะ วาสนาคงจะไม่ได้มาเนาะสำหรับเลขวิ่งของปูเนี่ยยังไม่หลุดสักงวดเลยนะฮะ
โอ้สามตัวก็งามเนาะปูเนาะ สามตัว 752นี่สวยขนาดเลย
โอ้โห
752
นี่หนูซื้อแล้ว
ฮะ
752นี่
บอก
เอาตัวเลยหนูหาตัวใส่อยู่หนูพันหา27บ่ เขียนวันที่หน่อยสายฟ้า นะฮะวันที่1 สิงหานะคะเนาะ
แต่ก็ว่าพญานว่าห้าย่านมันติดล่างเดี๋ยวนี้
เขาพันบอกว่า วิ่งหาว่าสั่นฟัน หนูว่าสิวิ่งอยู่ แต่วิ่งยังไงล่ะ
มันห้านี่มันมาอยู่แล้วห้านี่แต่ว่ามัน
ลงทุน มันสิหายหาสองตัวเดียวหรอปัว
ครูบาญาติมันลงล่าง
เนาะ
แม่นอยู่ดอกหา
เดียวนี่
ล่างก็ได้
สองตัวเดียว
เนาะ ล่างก็ได้
ผัดซองมันเป็นหน่วยบนบาทนี่
อ๋อ
เดี๋ยวมันสิมาบน
บนล่างบ่
เนอะ
2552บนล่างแล้วบ่ปัวเป็นไปได้เด้
มัน
ระบบกรณีนี่
ครูบาผัดว่ามั่นใจมันจะอยู่ล่างเลยได้เดียว นี่ถ้าแม่นล่างนี่ครูบายิงเลยตัวนี้
อิหยังค่ะ
95
95
95
เออ
หนูว่าเก่ามันดังตอนนี้
นะ
เสียงมันไหว
เสียงมันไหวเนาะ
เสียงมันไหวด้วย
บอก
เก่าดังอยู่ดีอาจารย์นี่ก็เก่าอาจารย์นี่ก็เก่าที่พูดเดี๋ยวนี้ ครูบาบ้านโนนเป็นเด็ดเด็ดหลวด
ครูบาว่ามันสิเก้าล่างนี่คันเก้าประมาณนี่คือ85ตัวเดียว
แม่นบอกค่ะก็ง่ายเหมือนกัน
แม่น
ผมมักอยู่85 งวดนี่
85 นะฮะ
อืม
ฟันได้แปดเด้ฟันได้แปดตัวเดียว
ตัวเดียวเลยไหม คู่เดียวเลย 85โลด
จับได้
ก็ 85
ผม
แม่น
งวดนี้แหละ
89 ปู้นี่แหละ
คู่เดียวโลด
ถ้า 85นี่ยิงล่างอย่างเดียวเพราะห้านี่รักหน่วยล่างอยู่แล้ว
แม่น
อืม
ค่ะ
สองนี่รักหน่วยบนนะแต่ว่าครูบามันบ่มีตัวจับครูบามาจับใส่ชื่อได้52
เนาะ
อืม
52นี่เลขหนูยังมักอยู่แง่ตัวเดียวที่ท่านได้ออกคือ25
อืม
คืออยู่
นี่แหละนี่บอก25 95นี่แหละ
เนาะ ถือ3ตัวในแม่เนาะปูเนาะ FC เบิ่งคลิปนี้ก็ถือ 3ตัวรถ 72 752รถ
แต่ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่ง
752
เนาะ
อืม
952
952นะฮะ
สามตัวตรง
ฟันดีว่าปูซื้อแล้วฟันจังได๋ก่อน
ก็ฟันที่ว่า ยิงเขาตายนั่นแหละ
อืม
38ปุ่นนะ
ยิงเอา
บ่ค่ะเนาะ
ยิงสองนัด
ค่ะ
ยิงสองนัดว่าเขาตาย เขาตายบัดเมื่อไหร่มาคู่พาฝันว่าได้เนื้อ
นั่น
2 กิโลบาทนี่
อ่า
ได้เนื้อ2 กิโลบัดคือได้เนื้อช่วงเพนว่าซั่นเออกายเพนแล้ว มันก็สั่นบ่ได้แล้วว่าซั่น
คือกันเลยฟันคล้ายๆกันเลยตัวนี้แล้วเลขที่ถือแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่บ่ได้กลับเลขบ่
ยันแม่นอยู่เขานูซื้อแต่25เนาะ52ไม่ได้ซื้อ
52 ห้าละเสือ
นะฮะลอตเตอรี่
เอา
อืม
แต่ว่า
เข่งตัว
ฟันเดียวกันนี่ฟันคล้ายๆกับหนูเลย
อืม
หนูก็ฟันมาเดียเนื้อแต่บ่กินดอกเขามันสาก็กินคำนึงอยู่ท่านได้คน ว่ามันถึงแล้วเลยเขามันถึงแล้วเราฟันเขาตายกันปู
อืม
ตายเสียโลกนี่แหละไป น้องคนคือตายวะ มึงจะคนซื้อคนตายเด้เอาเสียโลกไปเขาหามไปน้ำเขาอยู่ไปเบิ่งเขาไปเผาน้ำเขาอยู่
เออ อัน ให้เขา ไปเสี่ยง ให้เขาไปเสี่ยงเขาว่าเขาพันไปเก็บเห็ด
อืม
ค่ะ
เห็ดน่ะได้ล้นกระตาว่าท่าน
อ๋อมันถือกแล้วตัว
นั่นโอ้มันถึงแล้วถึงแล้ว
เออ
กลับมาบ้านพัดมาได้ลูกอีกว่าท่าน
เออ
ในความฝันเพิ่นนะ
ครับมาหวานก็ได้ลูกอีก
เพิ่นว่า เออลูกกันอยู่ในท้องว่าท่านได้ลูกอีกว่าท่าน แต่ว่าคนเฒ่าแล้ว
ถือบ่ถือแล้วสิได้ถือซ้ำบ่ถือบนถือล่างบ่ มันสิออกบนออกล่างบ่
จัก
เนาะ
ครูบาก็เลยว่า ตอนแรกนี่สิไปให้ผู้ใหม่เสียงเลขสามคู่
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันสิมี92 95และ52นี่ให้
ค่ะเลข
เออ
6ตัวเนาะปูเนาะ 52 92 5
แม่น ว่าสิให้เพิ่นนั่นเอาไปเสี่ยงอีกมื้อเช้าจังสี ฟันธงว่าคันมัน สามสูตรนี่คันว่าเพิ่นยังว่าฟันดีอยู่ก็
คือ
คือตัด
จัดรถ
ตัวอื่นตัดทิ่มเบิดเลย
แม่นแม่นแม่น
<laughs> สิบ่เอาตัวอื่น
แต่ว่าเน้นก็ได้52 โอ้
อืม
มักคู่ได้แห้งครับปูนี่
ทั้งสองเลย
เนาะ
สองคู่นี่
ผู้มาเก่าหาให้กัน
แม่น เพราะว่าห้านี่ก็สิตัดทิ่มบ่ได้เลยห้านี่ เพราะว่าเก้านี่ครูบาก็ว่ามันอยู่แล้วเก้านี่
ค่ะ
เพราะว่า มันสิมานำกันบ่หั่นแหละ95นี่ ครูบามักแห้งนี่คือเลขสามตัวนี่คือ 295 25 9 952
952
ค่ะ เข้าอยู่ สรุปแล้วมันก็เป็นตัวเดียวอะที่เด่นๆอยู่นี่เป็น5กับ2กับ5กับ9 9กับ5
เพราะมันมีแค่นี้
ค่ะ โอ้ถือว่าสุดยอดที่ได้เลขวิ่งเลขหยังปูนี่
เพราะสองว่ามั่นใจว่ามันสิมาบนนี่เพราะอย่างมันสูตรของครูบานี่มันสิติดแต่หน่วยบน
สองนั่นบ่
แม่น ถ้า
ค่ะ
ตามสูตรว่าที่ไล่ลงมาเบิ่ง18งวดนี่มันผิดเทื่อนึง
ค่ะ
มันสิเข้าแต่บน ถ้ามาล่างนี่คือมันเป็นหลักสิบอย่างเดียว ถ้ามันนั้นออกมาล่างอะนะมันสิแม่นนะมาล่างมันก็จะเป็น25เลย
อืม
เออตรงๆเลยจังซี่
แม่น
ค่ะโอ
แต่ว่าคันยิง้บนนี่คือยิง52เลย
อ๋อ
52ติ
แม่น
มันสิบ่ออกทั้งบนทั้งล่างบ่คะ
25 เนาะมันเคยเป็นอยู่นี่เนาะเลขไงก็บ่แน่เนาะ
มันก็บ่แน่ แต่ว่าครูบามั่นใจว่าห้าอยู่ล่างเดียวนี่
ค่ะ
อืม
หาอยู่ล่าง
ห้านี่มันอยู่ล่าง บางที มันสิมาบนอยู่บ่ครูบาก็ยังอันลังเลอยู่
ก็บนล่างไว้หั่นล่ะบนล่างแต่ว่าเพิ่นก็ติดว่าเป็นล่างเนาะ แต่ว่าคันเป็นล่างนี่เป็น25ถ้าว่าคันเป็นบนน่ะเป็น52นะฮะ
มันเป็น 25 มันนั่นเลขมันกลับกันอยู่มันหัก ครูบาพัดว่าขนาดคันสิซื้อบนนี่คือซื้อตัวเดียวนี่52บ่ต้องกลับ
52
แม่นบ่
คันสิซื้อล่างก็ซื้อ25มันต้องไปกลับกันอย่างนั้นได้
มันก็กลับเนี่ย
<laughs> มันก็ว่าเล่นเล่นบ่กลับ
เนาะ เฮาบ่รู้เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วก็52บนล่าง25
แม่น
แค่นั้นบ่ต้องกลับ
บ่ต้อง
สำหรับ
ว่าบ่กลับมันก็กลับหั่นแหละแต่ว่าเราบ่ต้องคูณหั่นนะว่าง่ายบ่ต้องคูณล่างคูณบน
งบหน่อย ค่ะ ค่ะ
อ่า
เฮายิงเม็ดเดียวไปเลย
ค่ะ
แล้วแต่ผู้สิมักหั้นนะ
ค่ะ
ผู้ใดมักก็ลองเบิ่งผู้ใดบ่มักแล้วก็บ่ต้องเอา
ค่ะ
อ่า แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ
ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผัด นะฮะ
แต่ใส่ใจครูบานี่ว่าห้านี่ว่า 100%
มาก 100% ลูกก็มากคือกันกับปูเขาในแม่เนาะปูเนาะ
แม่น แม่น
ถึงเฮาในแม่งวดนี้เนาะงวดที่ถึงสิงหาเนาะ
เขาสิว่ามาตัวนั้นมาตัวนี้ครูบาว่าคันบ่ติดห้าติดเก้านี่ครูบาบ่เอาเลย
ค่ะ
อืม
<laughs> เพราะครูบามักแค่สองตัวแค่นี้
เขาว่าเขาก็สร้างเขาต้องเขาละงวดนี้เนาะปู
เออ เออ ว้าย
อืม
ลองเบิ่ง
เอา
เพราะ
ถือว่าสุด
ซาจับคู่มานี่มันจะเข้า สองงวดติดเลยได้ตั้งแต่งวด17
ค่ะ เห็นบ่
17 50คัน50บ่ตัดทิมนะก็เข้าอยู่มันหักไปตัดทิม
ค่ะอ๋อ
อืม
แต่เพิ่นก็เอา
จับคู่ถือสองงวดแล้ว
แม่น
แต่ว่ารอบหาสูตรตัดถิ่มแต่ว่ากำไดมีอยู่
มันมีอัน05กับ07ครูบาเลยตัด05ออก
ค่ะ
เอาไปใส่07เสียว่าซั่น
ค่ะ เอาจะเป็นงวดที่3หรือเปล่าหรือจะจับคู่เข้ายังไงก็มาลุ้นกันงวดพรุ่งนี้ 4 โมงเย็น แคปหน้าจอไว้เนาะ
ครับ
FC ทุกท่านทุกคนเอาปิดคลิปให้จะปิดคลิปปิด
ครับแคปหน้าจอไว้ครับผมแนวทางโชคลาภ1
ไปเลยไปสิปิด
สิงหา 2565เนาะครับผม
ย่างไปผู้เดียว
เลขคู่บาเพิ่นก็จับคู่ให้2คู่เนาะครับผมมี9552วิ่ง9รอง5เนาะครับเลข3ตัวก็มี 752 952 เนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะครับ เงินไหลกองทองไหลมา
เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านทุกคนค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ